สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องดามีอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ถามว่าแล้วไหนของที่จะมารีวิวอะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือเสื้อผ้า Wrangler Kids นั่นเองนะคะ นั่นเองค่ะ เสื้อผ้า Wrangler Kids นะคะ เป็นเสื้อผ้าออกใหม่ที่เพิ่งจะมาลงในเอเชียเลยนะคะ และเพื่อนๆนะคะก็สามารถสั่งมาใส่แบบเท่ๆ อย่างมีสไตล์ในแบบที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้เลยค่ะ เป็นเสื้อเอวลอย แล้วก็กางเกงนี่ก็เป็นของ Wrangler Kids เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเท่ๆแบบนี้นั่นเองนะคะ และน้องดาก็ชอบเสื้อตัวนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องดาจะหมุนให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากๆเลย ซึ่งน้องดานะคะ บอกเลยว่าน้องดาก็ชอบกางเกงนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันหลวมแล้วก็แบบมันให้ความสบายได้ด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อ oversize ด้วยนะคะ ซึ่งน้องดาก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะ และน้องดานะคะ ก็มีชุดที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล นี่นะคะก็คือชุดที่ 2 ของ Wrangler Kids นะคะ ซึ่งชุดนี้ก็จะมีความเรียบร้อยนิดๆนะคะ แต่ว่าก็จะแอบแซ่บไปนิดนึงแบบไปกินส้มตำหลังบ้านอะไรนี้ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เสื้อตัวนี้ก็จะมีความแบบเรียบร้อยแล้วก็แอบแซ่บนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นกระดุมด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดได้นะคะ แต่ว่าน้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วมันก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากแอบแซบนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งน้องดาก็จะทำแบบนี้นะคะ เท่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องดาจะโชว์ให้เพื่อนๆดูรอบๆตัวนะคะ
Time to let the, time to let the, time to let the beat drop, baby. I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush. Gotta build that.
จ้าและนี่นะคะก็คือจบไปกับชุดที่ 2 ของน้องนาดาแล้วนะคะ จะถามว่ามีชุดต่อไปอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าน้องนาดาสามารถให้เพื่อนๆมีชุดต่อไปได้นะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะสามารถสั่งได้ที่ออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องนาดาจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ น้องนาดาจะยกตัวอย่างนะคะ ถ้าจะสั่งออนไลน์นั่นก็คือเข้าไปที่ Line แอดนะคะ แล้วก็เขียนว่า Line @WranglerThailand นะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาแบบให้ดูก็ได้นะคะ มันง่ายมากๆแบบ easy มากๆเลยนะคะ และน้องดานะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Wrangler เลยนะคะที่ส่งชุด Wrangler Kids มาให้น้องดานะคะน้องดาขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิด -19 นะคะหรือว่าโควิด -19 นั่นเองนะคะ ก็น้องดาอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทั้งหลายนะคะ ดูแลรักษากันอยู่ที่บ้านหรือว่าถ้าสมมุติว่าแบบเราไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงอย่างนี้เราก็ควรที่จะมากักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วันก่อนเพื่อที่จะดูอาการนะคะ และก็อย่าลืมใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกหมั่นล้างมือบ่อยๆ ทุกวันนะคะ แล้วก็ออกไปที่ไหนอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ โควิดนะคะทำให้เราเนี่ยแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า Wrangler นะคะก็ยังออกเสื้อผ้าใหม่ๆมา ให้เพื่อนๆได้มีชีวิตจิตใจที่จะไม่ละทิ้งการมีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยู่บ้าน stay safe at home นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย